เกษตรหมูพอเพียงสวัสดีพี่น้องช่องยูทูบเกษตรหมูพอเพียงก็นี่ก็ถือว่าได้เป็นแขกผู้มีเกียรติมาถือว่าบ้านพี่ชายก็แล้วกันเนาะผมก็ห้าสิบกว่าเหมือนกันละอันนี้ก็หกสิบ หล่อๆยังหล่ออยู่ก็พิกัดอยู่ที่ไหนครับ
บางปะมา
บางปะมาบ้าน
บ้านแหลม
บ้านแหลมบางปะมาจังหวัดสุพรรณครับครับครับแม่
สุพรรณบุรี ดินแดนบ้านป่าใช่ไหมเออเพลงเขาร้อง
เฮ้ยตอนนี้ไม่ไม่มีป่าแล้ว
เออ
นะครับมีแต่ความอุดมสมบูรณ์เพราะดินสุพรรณเนี่ยเป็นดินตะกอนนี่ครับได้นำลิ้นจี่นอพอหนึ่งต้นสวยๆครับตอนนี้เขาเรียกว่าเรียกว่าสะสมตาดอกมาเพียงพอแล้วครับ ผมให้ฮอร์โมนสะสมตาดอก
พร้อมพร้อมเพ
เขาจะไม่ออกใบนะเฮียต้องต้องประมาณ ปลายเดือนธันวาจะเริ่มออกดอกเพราะหนาวจะมาวันที่สิบสี่สิบห้าตอนนี้ตอนนี้คือหนาวเริ่มลงมาแล้วก็ตอนนี้จะให้ร่มเงาตอนนี้ลิ้นจี่อย่างหนึ่งเราให้ร่มเงาใบจะไม่ผัดใบอย่างที่สองคือพันธุ์นี้เขาจะตอบสนองกับความเย็นคือรับความเย็นประมาณสี่สิบแปดชั่วโมง หนาวประมาณ ยี่สิบเอ็ดองศามันจะเริ่มหนาว อย่างยิ่งดีเป็นสิบห้าองศายิ่งดีครับเพราะว่าสุพรรณก็ถือว่าในโซนหนาวเหมือนกัน
ผมไปใส่ตู้เย็นแล้ว
เฮ้ย
เออ
เพราะว่าจะรับอากาศหนาวมันคล้ายกับพันธุ์ครอบลำเกียรติอัมพวาแต่อันนี้จะจะลูกใหญ่ยิ่งดินตะกอนเหมาะสมครับผมตอนนี้ก็ได้นำมาปลูกกับไอ้เฮียที่บ้าน ปาก บางปะมาบ้านแพงบ้านแพงก็รู้สึกเป็นเกียรติครับ
บางปะมา
บ้าน
ผม
สุพรรณบุรี
แหลม
บ้านแหลมเออบ้านแหลมบางปะมาก็เมืองสุพรรณครับพอดินดี
บ้านแหลมครับผมบ้านแหลมครับผม ก็ขอขอบคุณ
ขอขอบคุณครับ
ขอขอบคุณอ่าอ่าครับผมครับผม
ครับครับขอขอเอาชื่อเสียงเรียงนามชื่อจริงครับชื่อจริงครับ
ครับ
วีระยุทธ ภุมมลินทร์
วีรยุทธภูมิรินทร์ครับอยู่บ้านแหลมครับสนใจก็บ้านสวนเล็กๆน้อยๆเป็นความสุข
น่ารักน่ารัก
ใคร อยากมาดูพื้นที่ก็ฝั่งตรงข้ามทำนาแต่อันนี้ทำแปลกโคกหนองนาโมเดลตามรอยพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าครับเป็นเป็นโครงการมีความสุข
อ่า
ทุกอย่างกินได้หมดครับเออปลูกทุกอย่างที่กินได้คือทำแบบให้มีความสุขครับสนใจก็มาครับบ้านแหลมบางปะมาครับครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับบ้านแหลม
ครับ
ครับ น้องเอื้ออะไร